กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกับน้องธง พอดีมื้อนี้มาดินใหม่ของแม่เฒ่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาแก่พื้นให้แม่เฒ่า โอ้ตอนนี้ก็ ทั้งน้องช้าแล้วก็น้องแหล่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มานำกัน มาแก่เอาพื้นให้แม่เฒ่าเนาะ มีรอบสองมาเอาอ่าขี้เลื่อยพร้อมพ่อแม่พี่น้อง เอาสบายดีน้องสา
สบายดี
เป็นไดมื้อนี้นะฮะ
แดด
อันนี้ได้เป็นจังไดมื้อนี้
โอ้ยฟ้าถ่าย
คือเก่าแหล้ว
คือเก่าจังไดแบบใดคือเก่า
สิเป็นจังได๋ บ่ได้เป็นจังไดแหละ
<laughs>
อ่ะสบายดีเด้อ
แบบใดล่ะคือเก่าบ้าง แบบใดคือเก่า
ไอ้ธงอีกแล้ว
ก็เป็นเท่านี้แหล้วนี่
ว่า
ฟ้าเต็มเฉยเดี๋ยวนี้ค่ะ
ผู้เต็มเต็มพื้นไม่เท่านะ ตัวหนักของไฟใช่ไหมเท่า
เบิ่งตาเดียวก็ เขา
ตัวหนักของไฟ
ไม่ ไม่เสาตูบ
มันเสาแคมก็เอาขึ้นบ่ ก็ได้ว่าเอาขึ้น อ่ะโอเคเนาะตอนนี้ก็สิพากันเมื่อแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี่สาวบุญเรามาเนาะให้เราถ่ายก่อน ตอนนี้ก็ทางนักโทษกันเลยอ่ะแก่เมื่อพ่อแม่พี่น้อง
ถ่ายตอนเมื่อให้แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้หับส้มนี่เลยพื้น เต็มรถเลยทางภูเขาเพิ่นตัดพื้น บรรยากาศแบบเย็นๆหน่อยทงเนาะ ไปเลยไปเลยไปค่อยปล่อยเลขอ่ะทูกี่ว่าสิ มาสามคนน้องทงน้องแล้ว นี่เลยพื้นกะ
มันนั่งติดติดกันอยู่
เออ บ้า ทำแล้วมันอยากล้มลม แบบอากาศอยากหนาวหนาว ไปเลยไปเลย ทางไอ้ธงก็เป็นคนขับรถ นั่งแบบสบาย กลับมาดีๆไอ้ธงรถนะ เลย ทางน้องสาการสิถ่ายตอนเมื่อให้แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้รับชม มันก็อยากคึมๆแน่ ขับรถไถพ่อเฒ่ามาเอาฟืน เลย ตอนนี้ก็มาหอดเตาถ่านแล้วทางไปนาเพิ่นก็พอ ทางไอ้ธงเพิ่นกำลังถอยหลังรถลงมาเนาะ โอ้ ปลายนาเพิ่นก็กองพื้น สบายดีเด้อไปนะ เห็นยังนี่ เด้อ ทางไปนาเพิ่นกองพื้นเนาะ นี่เลย โอ้ทางไอ้ธง ถอยรถลงมาแล้วไปนาเพิ่นก็ นี่กองถ่านไม่เท่ากะ กองพื้นทางไม่เท้าเพิ่น ซ้ำๆกับของน้องสานั่นแหละกองเพิ่นกะ สามสี่รถของเพิ่นกะ ทางปลายนาเพิ่นกะ อันนี้เด้อ เอาลงคางห่มพี่ ผู้ ทางไอ้ธงเพิ่นกะ ถอยหลังรถลงมาแล้ว มาหอดเตาถ่านแล้วบัดนี้กะ ทางนี้มันอันสีเหลื่อมๆมาทางนี้ก่อน คนลงไอ้ธง
ขึ้นป้ายปานา
ไปละเจ้าละตีนาทีขึ้นไปเนาะ โอ้ทางไอ้ธงเพิ่นกะ
ไผขึ้นก็ได้ บ่มีไผหน้าที่ไว้ดอก นั่นแหละ
ตอนนี้กำลังขนพื้นลงจากรถ
แลโพสต์นอกด้วยนั่นนะ
อันนี้นี่
เออพานั่นน่ะ
ฐานเท่านี้ไม่เบิดละบอยทง
ไม่เบิ่แล้ว
ฐานก็ไม่เบิดแล้ว ปลายหน้าเพิ่นก็ขนลงพังพุ่นทางไอ้ทงก็ ขนลงค้างพี่ ออกเด้อเดียวถึกไว้ โอ้ทางปลายหน้าเพิ่นก็ลงค้างพุ่นเนาะ
เออ ยังเลย
เป็นหยัง เป็นหยัง
มันเป็นบ่อนนะ
ก็เป็นบ่อนไหน นอกปานน่ะ
<laughs> ไอ้ทงนี่นะ โคตรน้ำทานบ่ไอ้ทง
โอ๊ยมาอีกแล้ว
จะจะขู่หนึ่งนะโคตรขู่หนึ่งก็พอเลย
ให้น้ำมันมอดเออบ่แม่น
แต่น้ำมันงอด
ให้ไพ่มันหมด
อืม
จนบ่มีไฟแล้วมันไหม้เบิดแล้ว
คอยคอยยังเห็นควันออกอยู่ได้ โคตรรถนะเพื่อให้ฐานงาม
มันสิงามอีหยังเด้คันมันใหม่แล้วมันก็คือใหม่นั่นแหละเห็นไหม
เกือบ มาตอนเอาขึ้นปัดซ่าเนาะบัดเอาลงบัด
แมน
ไว
ตอนเอาขึ้นนะซ่าซ่าตอนเอาลงไวแป๊บเดียวก็สิแล้วเลยนี่
น้องขานี่อยากลำตามน้อง
อืม พี่คุณ
ก็ลงไวเถอะเด้ไอ้ธง
จึงเลือกไว้
ไปหน้า เราจนบอกกล้าเอาลงแล้วบัดนี้ไอ้ธงเห็ดไวเกินแล้วแล้วบัดนี้ ทางไอ้ธงเพิ่นก็ค้นแล้วแหละ นี่พื้นไม่เท่ากะ มันนี้มีแต่ทางป้ายหน้าสิกองเลยเนาะบัดนี้ ได้พื้นเลยมีแต่สิกองขึ้นกองขึ้น
น้องแหล่สิครับรถไถแล้วเนาะบัดนี้ แม่นว่าน้องแหล่
ตอนนี้ก็เริ่มขำแล้ว
บิดอันนี้ก่อนเลยครับ ครับอยู่นี่ก็ได้บ่ได้
ได้
นี่พื้นทางไม่เท่าคนก็ ดนใหญ่ดนน้อยปนกัน ขับมาเลยลมแห้งแห้ง
อ่ะโอเคเนาะตอนนี้ น้องสากับน้องแลเพิ่นเป็นผู้ขับรถพ่อแม่พี่น้อง พากันเฮียนกันขับรถนะ ตอนนี้ น้องแลเพิ่นกำลังขับอยู่ น้องแล หันมาพี่แน่ น้องแล ได้ยินอยู่บ่น้องแลเพิ่นนี่ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวเลี้ยว มาเอาขี้เลื่อยให้แม่เฒ่าก่อนบาดนี้ โอ้ขี้เลื่อยก็ประมาณจักสอบ
สิบสาม
สิบสามสอบบ่
สองสี่หกแปด สิบสิบสอง สองสี่หกแปดสิบ สองสิบสี่สิบหกสอง
สิบหกสอบ
สิบหกสอง ไป
อ่ะเดี๋ยวให้น้องสาบรรหนไปพุ่นเนาะ น้องธงสิเอาไปเรียนเรียนใส่พุ่น เรียนใส่รถไถเนาะ เออเออเออโอ้ยตกขุม
แจ็คสอบเด้เขาปั๊บนะ
อืม ตอนนี้ทางไอ้ธงเพิ่นก็ขนไปแล้วฝุ่น มาแก่ขี้เลื่อยหรือว่าขี้กบเนาะมาแก่ให้ ทางแม่เฒ่าเพิ่น แก่เมื่อแล้วรถหนึ่งแก่พื้นรถหนึ่ง โอ้ อืม ทางไอ้ธงเพิ่นก็ ขนขี้เลื่อย ไปแล้วลมๆซะ ช่วงนี้ก็ อ่ะสบายดีเด้อแม่เฒ่า ทางปลายหน้าเพิ่นน่ะกะกะกองพื้นเมื่อฮอดกะ
เมื่อมันเป็นกองที่ว่าเคยไปเอาอยู่
แม่นเพิ่นนั่ง พันไม้พันตอกเพิ่นหั้นแหละ ให้โทรว่าน้ำแม่ เอฟ ซี นี่เด้อ
ให้น้องสาวเว้าครับ
<laughs> โดยโดย
มันเป็นคนได้อยู่เด้ ให้น้องสาวเพิ่นเว้า
เบาอยู่บ่ไอ้ธง
มันยาวโพดมันบ่ได้
ป้า ฟังไอ้ธงเพิ่นก็
อืม
<laughs> เซ คือบ่เอาเทื่อละสอบไอ้ธง
เนาะ
ทางไอ้ธงเพิ่นก็บ่ยอมเอาเทื่อละสอบเนาะ โอ้ ทางไอ้ธงกับน้องเหล่เพิ่นก็ย่างไปแล้ว
ไป พร้อมกัน
<laughs> ไอ้ช่วงนี้เนาะ ไป เลย ทางไอ้ธงกับน้องเอฟเพิ่นก็ ย่อ ข้ามมาเลยลมแห้งแห้ง
เฮ้ยแต่บ่ได้
ย่างเลย
สิบหกสอบผมไม่เท่าเอ้ย
ที่โหของ
แม่น
ชอบน้อยมีชอบใหญ่
ไป
ชอบใหญ่ มีได้
ไปเลย
ชอบ น้อยเอง นั่นอยู่สามอยู่สองอยู่สี่
กินชอบสิ
ค่ำมาเลยหนาวเนาะ
ลมพะนะ
ลมผู้ หงาใหม่กะ ผู้ทางไอ้ธงก็มาแล้ว
ถ้าน้องไหนเอาไปได้ดอกซองสอบ
เอาสอบเดียว ทางไอ้ธงเพิ่นเอาได้เพิ่นเป็นผู้ชายเด้
แม่น
ถ้าเป็นแม่ยิงเขาต้องเอาเทละสอบเนาะ
แม่นผู้ชายก็เป็นแม่น
มันสอบใหญ่กะ
ตั้งแต่ไปเตาถ่านนี่ไปนำมือแลบ่ได้ขับรถไปมื้อนี้
อืม
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
เอ้าน้องแหล่คือเอาสอบเดียวอะ
คอยก็คือกันนะ
ยังสอบสุดท้ายบัดนี้โอ้ไอ้ทงมันไปเอา
แม่น ก็มาหอดเตาถ่านแล้วทางปลายนาเพิ่นก็ พันพื้นสิกองพื้นผู้ ถ่านน้องสากะใหม่เบิดแล้วผู้ทางปลายนาเพิ่นก็ มาบัดนี้สิแล้วเลยเนาะปลายนาเนาะกองน่ะ สิเบิดละมาบัดนี้ไวแท้ปลายนานี่ ผู้เหลือได้เดียวหนึง กองไวแท้เด้ปลายนานี่ ปลายนาเพิ่น กองไว้แหง โอ้ กองไว้ไว้ทางปลายนาเพิ่นกะ ให้ปลายนาเลี้ยงให้ไอ้ธงคนลงมา ฮะ
ลมแฮง ถอดเลยบ่
มันยังควันป่ายนะเอ้ยมันยังลมอย่าเผาถอกก็ได้ ยายมันปิ้วไปเบิดน่ะนะ ตั้งไว้ก่อน
ไว้ก่อนก็ได้ จะได้มัดปากถึงเอาเลย ลง
ช่วงนี้บรรยากาศเย็นเย็น ลมทึนๆขับมา ลมแห้งก็แห้งขับมานี่
ลงตาม กันเลย พอเราถอกมันปิวไปเลย
แม่
เนาะ
เราถอกมันปลิวไปไวแล้วบัด ไปนาเพิ่นกองไว้ไว
เออแป๊บเดียวบัด เจ็บรอบ
เอาพื้นมารถหนึ่งยังเหลือเครื่องรถจักว่ะ ไปนาเพิ่นกองนะไว้ไว
ป้าป่านาคือกองแล้วไว้แท้นี่ โอ้เอามาแป๊บเดียวกองเลย มื้อใดสิได้ถมสะปานนะ
โม
คืนพ่อ
ยังบ่ฮู้บ่แม่เฒ่านอนอยู่พุ่นบ่
มาพูด
แม่เฒ่านอนเบิ่งโทรทัศน์สบายแล้ว ป้านาผัดกองพื้นนอนพี่เนาะคนเดียว แล้วก็แม่เฒ่าก็นอนอยู่พุ่นอีกคนเดียว นะเดี๋ยวทางน้องธงเอารถไถอั่นไป ไว้ให้พ่อเฒ่าก่อนบาดนี้
ตอนนี้ก็คนขี้เลื่อยออก แล้วเบิดแล้วผู้ ทางเตาถ่านก็ ใหม่เบิดแล้วมีแต่แล้วตูบเฒ่าก็มีแต่ขวัดเลยบัดนี้ ถ่านก็ใหม่เบิดแล้ว ยังเหลือหน่อยหนึ่งอยู่ดอกควันมันออกหน่อยหนึ่งนี่ทางแจนี่ทางข้าง ฮึถ่านจักสิได้จักสอบทางน้องสากับบ่ฮู้คือกันอันนี้ก็ บัดนี้ก็บ่ได้มาเผาถ่านแล้วถ่านใหม่เบิดแหละมีแต่ควัดบัดนี้ ทางไอ้ธงเพิ่นก็สลดไปไว้แล้ว แก่พื้นแก่ ขี้เลื่อยแล้วแล้ว ทางป่าไอ้นาเพิ่นกองพื้นไว้แฮง ทางน้องสาไปเอาขี้เลื่อยแป๊บเดียวมาพื้น บกลงครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งป่ายนาเพิ่น
ป้าเอ้ยน้อยเห็ดแล้วเอ้ยน้อยเห็ดแล้ว โอ้ ทางก้นมันคือเห็ดใหญ่แท้ เมื่อน้อย
ทำได้แล้วทำได้แล้วได้แปลง
บ่ คิดว่าสิเห็ดอันหัวมันทางนั้นเห็ดปากอยู่ทางนี้บ่
แปลงจะได้ไหมล่ะ
เอาสบายดีเอ้ยน้อย
สบายดี
ระวังอัน ไม้อันฟาดหัวเข่าเลย โอ้ตัวนี้น้อยก็ย่างออกมาละบาดนี้
เธอได้แล้ว แบกก็แบกมาใหม่ละ
สร้างพื้นจากรถน่ะนะ
เสื้อซองมาล่ะเสื้อน้ำใหม่ที่นี้
บ่
ก็จะหามาล่ะ ตีไม้กวาด มันละลาย
เอ้ยน้อยเราสิได้สามเตาเลยสามเตานี่แหล้วเนาะ
เออ รับสาม
อ่ะโอเคเนาะทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวมาพบมาพ้อกันในคลิปหน้าเนาะทางน้องธงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะทางน้องธงก็สิขอลาไปแล้วเนาะพี่น้องโดยขอกล่าวคำว่าสบายดีเอาสบายดีเด้อไอ้น้อยโดยอ่ะโอเคทางน้องธงก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดี